Microsoft Security Essentials ความเป็นมาของ Microsoft Security Essentials เนื่องจากมีโฮสต์ของผู้บุกรุกที่เป็นอันตรายอยู่มากมายบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งได้แก่ไวรัส โทรจัน หนอน และสปายแวร์ Microsoft Security Essentials จึงถูกสร้างขึ้นเพื่อบุคคลและธุรกิจขนาดเล็ก แต่อยู่บนพื้นฐานเทคโนโลยีเดียวกับที่ Microsoft ใช้ในการป้องกันธุรกิจขนาดใหญ่ คุณลักษณะและประโยชน์ การป้องกันแบบเรียลไทม์ การแจ้งเตือนจะแจ้งคุณเมื่อสปายแวร์ ไวรัส หรือซอฟต์แวร์ที่เป็นอันตรายจะพยายามทำงานหรือติดตั้งใน PC ของคุณ รวมถึงไฟล์และโปรแกรมที่น่าสงสัยจะถูกป้องกันไม่ให้เปิดได้ การล้างระบบ เมื่อ Microsoft Security Essentials ตรวจสอบการคุกคามที่อาจเกิดขึ้นได้บน PC ของคุณ การแจ้งเตือนจะแจ้งให้ทราบถึงการคุกคามนั้น การคุกคามแบ่งประเภทออกเป็นระดับร้ายแรง สูง ปานกลาง หรือต่ำ และคุณสามารถเลือกว่าคุณจะละเว้น กักกัน หรือลบรายการนั้นออกจากระบบ การสแกนระบบ Microsoft Security Essentials มีความสามารถในการสแกนทั้งระบบ ตัวเลือกการสแกนมีอยู่ 3 แบบ 1. การสแกนแบบเร็ว จะตรวจสอบส่วนที่มักจะติดมัลแวร์อย่างรวดเร็ว รวมถึงโปรแกรมที่เรียกใช้ในหน่วยความจำ ไฟล์ระบบ และค่า Registry และโปรแกรมทั้งหมดที่กำลังทำงานอยู่ 2. การสแกนทั้งหมด การสแกนทั้งหมดจะสแกนไฟล์ทั้งหมดบน PC ค่า Registry และโปรแกรมทั้งหมดที่กำลังทำงานอยู่ 3. การสแกนแบบกำหนดเอง ช่วยให้สามารถสแกนเฉพาะส่วนที่คุณเลือกได้ การป้องกัน Rootkit Rootkit เป็นมัลแวร์ประเภทที่ป้องกันได้ยากเป็นพิเศษ แต่ Microsoft Security Essentials มีเทคโนโลยีที่ปรับปรุงใหม่หลายอย่าง เพื่อช่วยจัดการ Rootkit และการคุกคามที่รุนแรงอื่น ๆ การป้องกันการคุกคามและซอฟต์แวร์ที่ไม่ดี Microsoft Security Essentials ช่วยบล็อกซอฟต์แวร์ที่ไม่ดี การติดตั้งโปรแกรม Microsoft Security Essentials เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมา กดถัดไป กดฉันยอมรับ กดถัดไป กดถัดไป กดติดตั้ง รอจนติดตั้งเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น การทำงานในส่วนต่างๆ ส่วนของเมนูหน้าแรกจะเป็นส่วนตัวเลือกที่เราจะต้องการสแกนคอมพิวเตอร์ ส่วนของเมนูปรับปรุงจะเป็นการบอกรายละเอียดการอัปเดตฐานข้อมูลไวรัส ส่วนของเมนูประวัติจะแสดงรายการที่ตรวจพบว่าอาจเป็นอันตรายต่อคอมพิวเตอร์ที่ถูกป้องกันไม่ให้ใช้งาน ส่วนเมนูการตั้งค่าจะเป็นการตั้งค่าต่างๆภายในโปรแกรม Microsoft Security Essentials ตัวอย่างการใช้งาน Microsoft Security Essentials เข้าเมนูหน้าแรกในด้านขวามือจะเป็นตัวเลือกที่เราจะต้องการสแกน ในที่นี้เลือกแบบเร็วแล้วกดสแกนเดี๋ยวนี้ รอทำการสแกนจนเสร็จ เมื่อสแกนเสร็จก็จะขึ้นว่าสแกนเสร็จสมบูรณ์พร้อมบอกรายละเอียดว่าพบภัยคุกคามหรือไม่ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ